สวัสดีปีใหม่ค่ะ วันนี้เราจะไปกิน Juledag กับบ้านย่าเนาะ
Nej, julemad.
Julemad กับ Juledag ละพี่น้อง
Anden juledag.
Anden juledag เออ
Anden juledag.
โอเคค่ะ ไปเบิ่งรายการอาหารของเขาเนาะว่าสิมีอีหยังแหน่ มื้อกินอีกแล้วพี่น้อง ปีใหม่บ่จบบ่สิ้นจักเทื่อดอก โอเค เจอกันในที่งานนะคะ
Åh, lo, lo, min risengrød er blå, hvornår bliver den gul til næste jul? Hvornår bliver den rød til næste nytår?
เพลงอีหยังก็บ่จัก ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านย่าเรียบร้อยแล้วเนาะ เพิ่นก็จัดอาหาร เพิ่นก็จัดโต๊ะอาหารไว้รอเรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็เป็นบ้านเพิ่นเนาะ ครอบครัวของเรานะคะ น้องสาวแฟน แล้วก็ลูกสาวเพิ่นกับแฟนเพิ่นเนาะ แล้วก็แฟนใหม่ของเทเลเซอร์น่ะนะ แล้วก็แอลฟาน้อยมันแต่งตัวสมาร์ทบ่ แล้วก็แฮนนา แฮนนาเพิ่นได้ เพิ่นใส่อัน julegave ที่เพิ่นได้ละ sexy girl เนาะ แล้วก็อาหารที่ย่าเพิ่นกำลังสิเฮ็ดเนาะ อันก็มีอิหยังพวกอาหารฝรั่งน่ะแหมค่ะพี่น้อง มีไข่เนี่ย ไข่แม่ย่าเพิ่นมักชอบเฮ็ดเมนูนี้ อร่อยอร่อย แล้วก็มีซิล ปลาซิลนะ แล้วก็เนี่ยจานที่เพิ่นจัดเนาะ มันก็เป็นปี พ.ศ. จั่งซี้นะ แล้วเพิ่นเก็บ มันเป็นของเก่าจั่งซี้แหมพี่น้องเนาะ แต่ว่าบางคนเขาก็สามารถเอาแปะไว้ข้างฝาเนาะ แต่ย่าเพิ่นเก็บแบบว่าสะสมจั่งซี้นะ เห็นบ่ มันเป็นปี พ.ศ. 80 ข้อยบ่ทันเกิดเด้นะ เห็นบ่นะ แล้วก็เป็นอันคล้ายสลัด แล้วก็ไอ้คล้ายน้ำแมวเนาะ ที่ย่าเพิ่นเฮ็ดน่ะ แล้วก็มีขนมปังจั่งซี้นะ กินคู่กันซี้เนาะ เนี่ยก็ก่อนมาก็ญาติพี่น้อง เพิ่นก็นั่งแบบว่าสังสรรค์กันก่อนซี้นะ คุยทักทายสารทุกข์สุขดิบเนาะ ก่อนที่จะนั่งในโต๊ะอาหารซี้นะ ก็เชิญ ย่าเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็เอิ้นเชิญมานั่งโต๊ะกันจั่งซี้นะ ผู้ใดสินั่งตรงใดก็เลือกเอาจั่งซี้นะ อันนี้คุณแม่ย่าค่ะ ย่า 78 แล้วเด้นั่นน่ะ ยังแข็งแรงอยู่ ผ่าตัดขามาครั้งหนึ่งแล้วก็ยังเฮ็ดอาหารให้ลูกเต้าอยู่ อันนี้ก็เป็นนั่น leverpostejmad เนาะ นี่ก็รวมญาติค่ะ ปีหนึ่งครั้งหนึ่งเนาะ <laughs> รวมญาติ ข้อยขออนุญาตเพิ่นถ่ายรูปลงเฟซนะ <laughs> อันนี้สามีข้อยเฮ็ด flæskesteg mad จั่งซี้นะ เฮ็ดอันอิหยังก็แอปเปิ้ล แล้วก็หมูสามชั้น แล้วก็อันนี้ก็ตับบดเนาะ แล้วก็ไอ้ทอดไอ้เบคอนข้างเทิง แล้วก็เห็ดราดหน้าจั่งซี้นะ อร่อย อร่อยค่ะ แล้วก็ขนมปังที่ว่าวางหั่นละ รอบวางหั่นละ แล้วก็ย่า ไอ้นี่ย่าเพิ่นเฮ็ดไอ้อิหยังก็อัน ผักกะหล่ำม่วงเนาะผัดกับหัวหอมสินะแล้วกินคู่กันกับ ไส้กรอกเพิ่นสินะ แล้วก็แฮมเพิ่นอันนี้บ่เบิดอีกพี่น้อง <laughs> เมนูหลายโพด อิ่มกินจุกไปฮอดคอหอยพุ่นนะ นี่กินจุกไปฮอดคอหอยแต่ว่า ต้องชิมอย่างละเล็กละน้อยสินะพี่น้องเพราะอาหารออกหลายโพดเนี่ย อันนี้คืออาหารจานสุดท้ายเนี่ยอันนี้จุกอร่อยแต่อร่อยเมนูนี่อร่อยย่าเฮ็ดอร่อยแซ่บๆเพิ่นเฮ็ดซอสแบบว่าย่าเพิ่นเป็นคนที่เฮ็ดซอสที่อร่อยที่สุดเลยแอลฟ้าก็มักจังซี่นะ อันนี้ก็เป็น โฟกสลัดเนาะ แอลฟ้าก็ alert กับในการกินแอลฟ้ามักหลายเนี่ยนะ แล้วก็ย่าเพิ่นจัดโต๊ะตกแต่งย่าเพิ่นก็ตกแต่ง ไอเดียดีคือกันล่ะบ่ถึงก็ได้เนาะนี่ก็เสร็จแล้วในการกินเสร็จแล้วเราก็มาเล่นกงเล่นเกมกันนั่งฮึกฤดกันเนาะนี่เพิ่นก็เล่นกับแมว แมวมันอยู่ในโซฟามันบ่ยอมออก มันนอนตั้งแต่บ่ายโมง จนนี่ตอนนี้ก็ฮอด 4-5 โมงแลงแล้วแมวตัวนี้นอนอยู่ในผ้าห่มตัวนี้บ่ทันไปไสมาไส เพิ่นก็เล่นหยอกกับแมวเซยพ่อใหญ่โทมัสนี่ก็ได้ บ่ย้านแมวเนาะเพิ่นก็เลี้ยงแมวเลี้ยงสัตว์เนาะ ก่อนแต่ว่าข้อยเป็นคนที่ย้านแมวจั่งซี้นะ เพิ่นก็เล่นได้ อันนี้ก็เป็นแฟนใหม่ของอัน น้องสาวแฟนเนาะน้องสาวสามีนะเพิ่นเลิกกันกับแฟนเก่าเพิ่นก็ได้แฟนใหม่มาจั่งซี้นะ อันนี้ก็เสร็จแล้วก็เราก็มานั่งฮึกลิกดื่มกาแฟกันเนาะ ดื่มกาแฟกินขนมคุกกี้จั่งซี้นะ เสร็จแล้ว <laughs> พอเสร็จแล้วต่างคนก็ต่าง เล่น iPad telephone <laughs> คนแต่ละคนก็เข้ามุมไผมุมมันเนาะ ฮึกฤดฮึกฤดเนี่ยอันนี้ก็อันแฟนหลานชายเนาะ แฟน อยู่ประเทศโปรตุเกส อยู่เดนมาร์ก7 ปีเว้าแดนเก่งๆเด้อนะ เบิ่งแมวติล่ะแมวมันก็อันพักผ่อนแมวมาอยู่กับย่าอ้วนๆตัวย่าเลี้ยงดีเนาะคือว่าล่ะเพิ่นก็บ่มีอัน เพิ่นก็บางเที่ยเพิ่นก็อยู่แต่กับแมวสองคนซี้นะ <laughs> นี่เสร็จแล้วก็เล่นโทรศัพท์มุมไผมุมมันเห็นบ่ <laughs> คนละมุมเลย <laughs> อยู่อันบ่ได้คุยกันล่ะคุยกันในโทรศัพท์แล้วคนละมุมเอาเข้าไปซั้นดอก <laughs> แต่ก็นี่ล่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็กลับบ้านมานอนแล้วเนาะ กินเสร็จแล้วก็จบด้วยประการฉะนี้เด้อคลิปกิน <laughs> กิน anden jul วันที่2เนาะพี่น้อง อัน เอียงก็ไอ้มี juleaften แล้วก็ anden juledag เนาะก็สิ ไปจัดบ้านแม่เพิ่นจั่งซี้นะ ก็ จุก นอนจุกอืดแพงแรงอยู่เนี่ยบัดนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อข้อยก็หาส้มตำกินเผ็ดๆเด้อบัดนี้ โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็จบส่ำนี้แล้วนะเอามาล่ำลาก่อนเนาะค่ะ มาก่อน เนาะโอเค คลิปนี้ก็จบด้วยประการฉะนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำแน่เด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Nej, du må ikke pause lige nu. Du skal lige.
กินไม่ได้แอฟ้า
Nej, prøv.
What? I mean photo siger nogen.
Må jeg prøv, prøv, prøv. Så.
Jeg kan ikke spise อ่ะเดี๋ยวปิดคลิปก่อนครับนุ โอเคค่ะพี่น้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ อันช่วงนี้ ถ้าเกิดข่อยมีเวลาข่อยสิตามไปเบิ่งอัน ตามไปอันบ้านให้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเกิดช่วงนี้ข่อยเรียนหนังสืออยู่ข่อยใกล้จบแล้วเหลืออีก3 เดือนเนาะพี่น้อง โอเคค่ะ ยังไงก็ค่อยๆ อัปเดตคลิปมาเรื่อยๆแหละค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Hej, velkommen til den her video. Tak for at se den her kanal.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.